เด็กชายวีรวัฒน์ อินเจริญ เด็กชายสุดเขตป่ารั่นทม เด็กชายพิชัยยุทธแซงขุย เด็กหญิงกนกพรพันโน เด็กหญิงสิริพรรษาจันทนิต เด็กหญิงเพชรรัตน์บุตรจันทร์ เด็กหญิงสิริการดาคำล่าแก้ว เด็กหญิงกิตาภานฤสุข
สวัสดีครับผมบ่าวนิคมครับ มื้อนี้มางานปัจฉิมครับ
ชายธนวัฒน์อินทิวงศา เงินออมทรัพย์ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท เงินปันผลสหกรณ์ ห้าสิบ บาท
อืม
เด็กชายสุดเขตป่ารั่นทม ออมทรัพย์ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาท เงินปันผลสหกรณ์โรงเรียน สองร้อยหกสิบสอง บาท เด็กชายพิชัยยุทธแสงผุย เงินออมทรัพย์ สองพันยี่สิบแปด บาท เงินปันผลสหกรณ์ สี่สิบแปด บาท เด็กหญิงกนกพรพันโน เงินออมทรัพย์ สามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาท
อืม
เงินปันผลสหกรณ์ สี่สิบเก้า บาท เด็กหญิงสิริพรรษาจันทนิต เงินออมทรัพย์ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เงินปันผลสหกรณ์ หกสิบสี่ บาท เด็กหญิงเพชรรัตน์อุกจันทร์ เงินออมทรัพย์ สี่พันแปดร้อยเก้า บาท
อืม
เงินปันผลสหกรณ์ สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท เด็กหญิงสิริการดาคำล่าแก้ว เงินออมทรัพย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม บาท เงินปันผลสหกรณ์ ห้าสิบ บาท เด็กหญิงธิตาภานารุสุข เงินออมทรัพย์ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาท เงินปันผลสหกรณ์ ห้าสิบ บาท เด็กหญิงวริศราวงจำปา เงินออมทรัพย์ สามพันแปดร้อยแปดสิบหก บาท เงินปันผลสหกรณ์ สี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท เด็กหญิงสุกัญญาประชานอก เงินออมทรัพย์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบสี่ บาท เงินปันผลสหกรณ์โรงเรียน เก้าร้อยสิบห้า บาท เด็กหญิงนรินาชัยบัตร เงินออมทรัพย์ สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท เงินปันผลสหกรณ์ ห้าสิบห้า บาท เด็กชายรัตนกรสอนพิมพ์ เงินออมทรัพย์ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เงินปันผล สามสิบห้า บาท และเด็กชายดาเมียนทัศกรไวเซนเบิร์ก เงินออมทรัพย์ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆป หก ด้วยนะคะ ในการมีวินัยในการออมนะคะ ตลอดอามานะคะ ใครมีวินัยมากนะคะ ก็จะได้รับการศึกษาทุนละ ห้าร้อย บาท ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ นี่คือคนเก่งนะคะ คนที่มีวินัยในการฝึกซ้อมเช่นเดียวกัน คุณครูเรียกมาซ้อมตอนไหนมาตอนนั้น ครูผู้ฝึกสอนก็คือคุณครูชุติวัฒน์คุณอ่อน และคุณครูอ่อนอนงพรหมาสค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับทีมยิงยางของเราด้วยนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับการมอบทุนการศึกษาสำหรับทุนการศึกษาที่ได้มอบให้นักเรียนนี้นะคะ เป็นทุนมาจากไหน เป็นทุนมาจากที่โรงเรียนของเราได้รับมอบจากทางชุมชน จากงานศพจาก งานต่างๆนะคะที่ ได้รับความใจดีจากผู้ปกครองของเรานะคะได้รวบรวมมา และไปจ่ายดอกผลนะคะทำให้เกิด เงินทุนขึ้นในโรงเรียนเราและเป็นดอกเป็นผลมามอบให้กับลูกๆนักเรียนนะคะของเราใน ประจำทุกปีค่ะ และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้อำนวยการบุญทันมาลีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลังแขมได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวปัจฉิมนิเทศในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
หลังตรง ใครไม่ตรง ใครเอาหมวกออกจากหัวแล้วตอนนี้ มีอยู่สามสี่คนสวมเข้าไป สวมเร็ว แนบหนังอีก สวม เมื่อกี้เมื่อกี้เก็บเก็บใบประกาศของอนุบาลเดี๋ยวจะให้ใหม่กลัวมันขาดก่อนก่อนจะไปถ่ายรูป นะครับเมื่อกี้คุณครูพัชรินก็นำเรียน ผู้ปกครองแล้ว ทุนการศึกษาที่นักเรียนได้ เราจะให้ตอนนี้จะให้เฉพาะนักเรียนชั้นป หก ก่อน ส่วนชั้นอนุบาลสอง สามแล้วก็ป หนึ่งถึงป ห้าจะมอบให้ในวันประชุมผู้ปกครอง ในวันที่สิบหกพฤษภาคม ทุน
ให้บัณฑิตขึ้นข้างบนดีไหมคะแล้วให้ชั้นอื่นได้ร่วมถ่ายอยู่ข้างล่างจะได้ค่ะ บัณฑิตกับคณะครูขึ้นด้านบนเวทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ชั้นอื่นได้ ร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะ ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้อ่า หลังจากเสร็จพิธีแล้วขอเชิญทุกท่านได้ รับไอศกรีมนะคะเป็น โรงทานนะคะ จากคุณครูอุไรวรรณาสมพันธ์และ คุณยายน้องอันปันนะคะร่วมด้วยนะคะวันนี้มีไอศกรีมมาให้บริการทุกคนนะคะค่ะ ขอให้อ่า ทั้งคุณครูอุไรวรรณและคุณยายน้องอันปันนะคะอ่าถูกหวยทุกงวด <laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะอ่าตอนนี้น้อง ขอเรียนเชิญคณะครูนะคะร่วมถ่ายภาพกับบัณฑิตของเรา อ่า อ่ายิ้มสวยๆซ้อนกันหรือเปล่าอ่าลูกๆไม่ไม่ต้องซ้อนกัน อ่าได้หรือยังเอ่ย โอเค น้องๆอนุบาลไปไปพักได้ค่ะ อ่า ถ่ายรูปตามตรงสวยๆได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นพี่ป หกค่ะ พี่ป หก ถือมาด้วยเลย โชว์เลยวันนี้ใครได้รับอะไรบ้างนะคะ
มา ฮะโอ้เข้าแถวแล้วเปล่า เดี๋ยวเด้อ